สามสิบหกนะฮะแต่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตั้งแต่สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าค่ะ
เพราะอะไรยังไงฮะ
เพราะที่บ้านขายอาหารค่ะ แล้วจะยืนตั้งแต่ตีสามถึงบ่ายสอง
ตีสามขึ้นมาเพื่อปรุงอาหาร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นแม่ครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมอาหารเพื่อที่จะขายอาหารไปจนถึง
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองสุขภาพไม่ดี
ค่ะ แย่มาก
แย่ขนาดไหนฮะ
แย่ขนาดเกือบเดินไม่ได้ อาการแรกคือเขาจะชาค่ะ ก็รู้สึกว่ายืนแล้วจะชาข้างซ้าย ขาซ้ายชามาก จนมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกเหมือนกระดูกเหมือนไม้หักค่ะ
ตรงไหนฮะ
ที่เข่าค่ะ แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวปวด ก็เลยไม่ไหวละ คุณหมอก็เอ็กซเรย์เลยค่ะว่าไม่มีหมอนรองกระดูก
ฮะ
ไม่มีหมอนรองกระดูกค่ะ คือว่ากระดูกไปไปไปชนกันแล้ว
ก็คือหมอต้องให้ทำยังไงฮะ
ก็ก็ให้ยามทั่วไปอะค่ะมาทานพวกแคลเซียม
เสริม
เสริมค่ะ ก็ไม่ดีขึ้น รักษาอยู่ประมาณปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าทนเจ็บอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เช้าก็ต้องมาตื่นมันทำข้าวเตรียมอาหารขาย
ใช่ค่ะ ก็ต้องมีผ้ารัดเข่าตลอด
ก็คือใช้วิธีรัดเอาไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็
ยังไม่มีรักการวิธีการรักษาอย่างอื่น
ยังค่ะ ยังก็ทานยาหมอตลอด
อะไรถึงดลใจให้ว่าช่วยได้
ตอนเป็นข้อเข่านะคะใช่
เพราะน่าจะไปหาหลายวิธี อ่ะแล้วทานเริ่มทานจากอะไร
เริ่มทานจากข้อเข่าค่ะ
อ่าฮะ
อาทิตย์แรกก็ไม่ปวดแล้วนะคะ ไม่ปวดเลย
โอ้อันนี้
เจ็ดแปดวันนี่เดินเหมือนคนปกติ ลืมไปเลยว่าตัวเองข้อเสื่อมอยู่
เห็นผลเลย
ค่ะ เดินได้ปกติ
ตอนนี้ เดินได้มีก๊อบแก๊บ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ส้นสูงใส่ได้ แต่ก่อนใส่ไม่ได้
ส้นสูงใส่ได้แล้วนะครับ